หลายคูหลายคนคักเลยนี่นะ
มาเด้อ
กินเนี้ยมื้อนี้นะ
เออ
อืมแกงหน่อไม้
หน่อไม้ตำบักหุ่ง
แกงไม้ผักขาตำมะฮุ่ง
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง แกงผักคะ
มาเด้อ
อ่าโธ่คัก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 
มากินง่ายเด้อ
อืมกินง่ายเด้อปลาปลาโซนขี้เขาเลยมันมาได้พี่น้องปองปาย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เขาอยู่ไฮอยู่หน้าหลังจากขึ้นแต่ดำหน้า อ่าตอนนี้เฮาก็ดำหน้าซักลุง ศรัทธาญาติโยม พี่น้องทั้งหลาย เอิ้นว่าดำหน้าซักลุงเฮาน้ำมันมีพ่อ บางบ่อนก็เอิ้นว่าเฮ็ดหน้าข้าวโค อันนี้คือดำหน้าบกกองก้นนี่นะเอิ้นว่าดำหน้าแม่
ผู้เลิศที่มีมากอัน
เพเลิศที่ว่าบ่มักดำหน้ากองก้นแล้วต้องวิธีนี้ดำหน้าข้าวโค วันนี้เป็นมือที่สองที่เฮาดำต่อจากมื้อวาน วานนี้ยังบ่แล้วมันค้ำก่อนก็เลยพาเดียวขึ้น วันนี้ก็เลยมาซ้ำถือว่ายังน้อยนึงมื้อนี้ เคยจะแล้วแล้วเฮอนี้ ทางพ้นดูดน้ำเสิร์ฟ พอน้ำมันมีพอ สิได้ลงเฮอนี้ต่อป่ะนี้ตอนแรกนี้ลงเฮอนี้ เฮอเยอะเติมได้ ปัญหาคือเฮามีมีน้ำ แต่ละเฮาต้องดูดน้ำเสิร์ฟ แล้วเฮาก็สิลงไปดำพอตอนนี้มันก็เคยอยู่สอดนาแล้วเคยน้องจับกองเฮอ นี่ยาคูสิลงไปดำมัน ที่จริงก็ดำดำแต่พ้นมาฮอดทีแล้ว แต่ว่า เฮาอยู่ได้ตั้งกล้องไว้ ดำเขาเบิ่งดำเป็นหรือบ่ ดินมัน อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิให้ให้เบิ่งอีเฮอต่อไปเฮอนี้ก็ จังน้อยก็แล้วแหละ พาขึ้นไปเบิ่งตอนนี้นี่ ขึ้นแต่ดำหน้าแล้วก็พอดีสิบสองโมง อ่าเขาสิเฮ็ดไปเหลือกินมื้อนี้ขึ้นไปเบิ่งแต่ว่า อาตมาผู้ค้านี่ สันอยู่หลุมกินอยู่หลุมพุ่นละ นี่สันอยู่หลุมเนาะเว้าภาษาพระว่าสันเด้ผมก็ขอพุ่นแต่ว่าสิให้ เฮอญาติพี่น้องญาติธรรมได้เบิ่งว่าเออวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนากินข้าวให้อยู่ไร่อยู่นาหลังจากดำไร่ดำนามาเดี๋ยวเกิบก็หลายคูเด้เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง นี่คันใดก็เป็นคันใดคันไม้ไผ่เฮ็ดเอาเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง หลายคูหลายคนคักเลยนี่นะ
มาเด้อ
กินเนี้ยมื้อนี้นะ
เออ
อืมแกงหน่อไม้
หน่อไม้ตำบักหุ่ง
แกงไม้ผักขาตำมะฮุ่ง
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง แกงผักคะ
มาเด้อ
อ่าโธ่คัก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 
มากินง่ายเด้อ
อืมกินง่ายเด้อปลาปลาโซนขี้เขาเลยมันมาได้พี่น้องปองปาย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เขาอยู่ไฮอยู่หน้าหลังจากขึ้นแต่ดำหน้า เออเอิ้นว่าครอบครัวสุขสันต์
ฉันนวาโลก
มอนเด้ กินข้าว ผมผ่าปลาผมทอนผมอาหารก็อาหารแบบนอกบ้านหน้าเฮา แกงผักคะหรือผักเน่านี่ บางบ่อนเอิ้นผักคะ
ข้าก็บังเอา
บางบ่อนเอิ้นผักเน่า แกงลูกไม้นี่ ตำมะฮุ่ง โอ้ยข้าวฮ้อนๆแซ่บแซ่บแซ่บแบบนี้
ฮ้อนไปเลย แกงฮ้อน
<laughs> โอ้สามผ้าบ่นี่นะเฮ็ดสามผ้าบ่โอ้หนึ่งผ้าผ้านะมีมีกระโตก <laughs> ผ้านะเอาแป้นไปให้กระโตก
เดี๋ยวกระตุกส่งหน้าเท่านั้น
<laughs> นี่ผ้านี่อีนี่ป้าโธ
ว่าแต่งของมือสี่พาละเอาไม้เชื่อ
ผ้านี่กระโตกน้อย <laughs> ผีประเทศเพื่อจะผีบ้าน
ตำแจ้ว
ตามแจ้เวลาบ่มีแจ้วจำบ่
บุแล้วกับแจ้วพักอันบุแล้วกับแจ้วอันนี้นั่น
เออแจ้วแจ้วบิทือปะเนาะ
แล้ว
อืมเอา โอ้คัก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 หญ้าก็สิลงพุ่นแหละสันอยู่หลุมพุ่นแหละกกคอพุ่นลงก่อน
อ้าวล่ะเอาพ่อมึงแน่
เอา เออญาติธรรมพ่อแม่ออกได้เบิ่ง
เอาแค่ยากกัน
<laughs> อ่าเทวดาน้อยมาเกิดนี่ บ่ให้ บ่ยะน่ะเลี้ยงสบายปะใส่ก็อยู่นั่นนั่งกระป๊อก โมลงดำหน้าก็ปะอยู่รถไถก็อยู่รถไถ อ่าตอนนี้เฮาก็ดำหน้าชักลุง ศรัทธาญาติโยม พี่น้องทั้งหลาย เอิ้นว่าดำหน้าชักลุงเฮาน้ำมันมีพ่อ บางบ่อนก็เอิ้นว่าเฮ็ดหน้าข้าวโค เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่เอามาเค่อยๆก็ได้
เห็น
ทำไม นี่ต้องได้ซักลุงนะนี่ผู้ดำก็ดำ นี่บ่จำเป็นต้องดำหน้ากองก้นก็ได้หนังไปบีเฮ็ดเมื่อกี้นี้
นอนไปก็ได้เด้อพี่น้อง
<laughs> ดำหน้า เออ นอนนอนดำเอา
มา บ้านค่อย <laughs> บ่มีน้ำต้องดำนาแบบนี้
ยับยับไปเซอร์พี่
สบายนั่งไปก็ได้นอนไปก็ได้ <laughs> มันบ่มีขี้ตม
น้ำบ่ถึง
ดูดกระดูด ไหลลงพุ่นมดน้ำกะ เพราะว่านี่มันเป็นหนทางหนทางแหละเวลาฝนตกมาละน้ำมันซัดดินลงมามันถมถมแล้วคูนขึ้นคูนขึ้น แล้วก็จำเป็นต้องได้ขุดลง ขุด ซักเอา เอิ้นว่าซักลง อาศัยยามฝนพอแล้วฝนตกมาน้ำไหลแล้วมันก็สิอ่างเองมัน ตอนนี้เราก็อาศัย น้ำแป้งเอาก้อนฝนแป้ง ครั้งนี้ทายตอน เด้อ อ่าเอาดำหน้าชักลง มันเฮามีมีน้ำเลย ใส่วันนี้เราสมัยแต่เก้าแห่งเต็กแล้วดับหน้าเพื่อชีแล้วเดือนเก้าเดือนสิบเพ่งเดือนสิบแฮม เดี๋ยวนี้ก็ใครแน่มัน เฮาก็อาศัยจักดูดแน่ ก็เดือนเจ็ดเดือนแปดก็บางคนก็แล้วเป็นพงก็มี มาเฮ็ดหน้าซอยแม่ เออมันมีผู้ซอย แต่มื้อนี้มี ญาติพี่น้องแหละเขาแล้วของเขาแล้วเขาก็มาซอย อืมเขาก็โฮมาพี่บัดนี้ก็เลยแล้วไว เออหาหน้าเฮามันเคอทาง เตะแปะกับทางใหญ่ เห็นบ่เห็น
เอาเลย
นี่โอ้เจ็บมือเลยมื้อนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่มือเฮาโพงไง ถ้าผู้เลอแบบมือยังอ่อนนี่มือบ่ด้านเกินว่ะมือโพง โพงไว้ อันนี้ใครแน่
เปิดนะมันมา
เฮาเคยเนี่ยแล้วก็ มันก็มีโพง ส่วนละปูชักลุงซอยในนี่เลย
กบ
ครบแล้วผู้ชักลุงซอยนี่ ว้าโธ่ขี้ตม พอขี้ตมแล้วบัดนี้
น้ำก้ามาสักว่า
ออกกันทุกเว้ย ต่ำๆกว่านั้น เออ
นั่งเอาแล้วพูนะ
เริ่มมือเตะเลย ดำหน้าซักลุง เป็นดำหน้าเข้าโค เป็นอะไรครับดำหน้าเข้าโคนะ เป็นอะไร
ย่างไง
พักอยู่บ่ ฮะ
เจ็บมือ
เจ็บมือ
เดี๋ยวมือ แนมแนมกล้องนะ
เลย
แนวแนวกองนะ
ดำดำอย่างนี้พี่น้อง
อันนี้คือดำหน้าบกกองก้นนี่นะเพิ่นว่าดำหน้าแม่
<laughs> ผู้เลยที่มีมากอัน
เพิ่นเลิศดีว่าบ่พักดำหน้ากองก้นแล้วต้องวิธีนี้ดำหน้าเข้าโคดำหน้าสักลุง
สบายบ่มีขี้ต้ม
เออ นอนดำ ว่านปุ๋ยก็ว่าน ว่านปุ๋ยยังไข่หายต่ออีก โคน้ำเหลว
<laughs>
บ่โคบันทายเลย
ตอนนี้เราก็ดำมาฮอดจนอยู่แล้วแล้วตั้งแต่พูน ตอนนี้ก็ กำลังอยู่แล้ว เบิ่ง
เดี๋ยวเดินเดินแล้วมันบ่ว่าบ่ว่าจะบ่บ่ว่า
ผ้าเดียวหนัง
ดำนาดกองก้นไม่ยายังเนาะ
<laughs> ดำหน้าดำหน้ากองก้นแม่ยาวมากผ้าเดียวหนังเอา
นั่งสนุกลูกเอ้ยเอ้ย ฉะนั้นอากา
สิให้ก็เฮ็ดจังได้บ่ให้น้ำดำหน้ากองกด
อากาแล้วมันยอ
ได้ก็เฮ็ด
ข้อยบ่มักเจ้าดำหน้ากองก้นข้อยบอกแล้วว่า โอ้ยเมื่อย
ลืม <laughs> มาคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้เด้อพี่น้อง เออพี่น้องฝากติดตามซองอายคอยเด้อ
<laughs> ขี้อายเนาะ
โอ้ขี้ดินติดตีน